Arsenal Siam สวัสดีครับ เจอกันในสรุปข่าวรอบดึกของสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับ 18 เดือนเมษายน 2566 ครับ มีเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องของมิเกล อาร์เตต้าได้รับความสนใจจาก 2 ทีมใหญ่ในยุโรป ซึ่งก็จะเป็นมาดริดและปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เกี่ยวกับเรื่องของซาลิบาที่ตอนนี้นั้นยังไม่น่าจะพร้อมลงสนามเจอกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ความกังวลกับการที่บูคาโยซาก้าพลาดยิงจุดโทษนั่นเองนะครับรวมไปถึงกับข่าวอื่นๆที่ผมหยิบมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังนะครับวันนี้ส่งเสื้อโปโลของ Arsenal Siam เรียบร้อยแล้วนะฮะใครที่สั่งเข้ามากับล็อตแรกส่วนใครที่สนใจนะครับนี่ก็เป็นสีแดงนะก็ติดต่อที่กล่องข้อความของ Arsenal Siam ครับผมไปสู่เรื่องแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับมิเกลอาร์เตต้าครับจู่ๆปรากฏว่ามีกระแสข่าวออกมานะฮะจากฝั่งของยุโรปนะครับฝั่งของสเปนแหละเขาก็พูดถึงกับการที่ปรากฏว่าตอนนี้นะฮะมีทีมนะครับก็คือมาดริดสนใจครับอยากได้มิเกลอาร์เตต้าไปคุมทีมในฤดูกาลหน้าซึ่งเอาเข้าจริงๆนะครับ ตัวของคาร์โลอันเชลอตติเนี่ยเพิ่งจะออกมาพูดเชิงประมาณว่าเขานั้นจะอยู่กับมาดริดต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับแต่พอมันมีกระแสข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นมาครับมันก็เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะฮะที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องของความสามารถของมิเกลอาร์เตต้ากับการที่ทำผลงานให้ทีมเนี่ยนะครับถึงขั้นที่ว่าลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษในเวลานี้โดยริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับก็ออกมาพูดในรายการของรายการหนึ่งก็บอกว่าผมได้ยินว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยกำลังมองถึงความเป็นไปได้กับการจะย้ายไปเล่นให้กับย้ายไปคุมทีม เรอัลมาดริดนะครับหลังจากที่ ตัวของอันเชลอตติอาจจะย้ายทีมในซัมเมอร์ที่จะเกิดขึ้นนะครับโดยข่าวนี้เนี่ย มันออกมานะครับมันออกมาเมื่อตอนเย็นนี้เองตอนเย็นของวันนี้นะครับผมก็เลยหยิบมานะครับมาพูดคุยให้กันฟังเขาก็บอกผ่านรายการ ใน YouTube ของเขานะครับว่า คุณจำเป็นต้องเขาเรียกว่าอะไรเก็บมิเกลอาร์เตต้าเอาไว้ให้ได้นะครับอย่างแรกของสโมสรแห่งนี้เลยเพราะว่าผมได้ยินมาว่าเขานั้นได้รับความสนใจจากมาดริดแล้วก็มีโอกาสเช่นกันนะครับเพราะว่ามาดริดเองกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนโค้ช ได้ยินไหมว่าคาร์โลนะฮะดอนคาร์โลเนี่ย The Eyebrow เนี่ยก็อาจจะออกจากมาดริดซึ่งตอนนี้อาร์เตต้าเองก็ได้รับความสนใจจากมาดริดเองแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าอาจจะสนใจก็ได้เพราะว่านั่นคือสโมสรที่ใหญ่ที่สุดสโมสรหนึ่งของโลกกันเลยแต่ว่าตอนนี้มันยังคงเป็นแค่เรื่องของข่าวลือเท่านั้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในเวลานี้นะฮะดังนั้นถามว่าตอนมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมก็อาจจะมีก็ได้นะครับเพราะว่าเดอะซันเองก็รายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลที่ตอนแรกเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะยื่นสัญญาใหม่ให้กับมิเกลอาร์เตต้าหลังจากที่สัญญาเดิมนั้นจะหมดนะครับในปี 2025 ก็คือเหลือประมาณไม่ถึง 2 ปี ตอนนี้พวกเขาได้หยุดที่จะคุยก่อนครับ เพราะว่าต้องการให้มิเกล อาร์เตต้าโฟกัสกับการคุมสโมสรกับการพาทีมลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษนั่นเองนะดังนั้นพอมันมีกระแสข่าวจากฝั่งของ สเปนแล้วก็มีฝรั่งเศสบอกว่าเฮ้ย PSG เนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงก็สนใจอยากได้มิเกลเข้าไปคุมทีมเช่นกันไม่ใช่มีแค่มาดริดทีมเดียวแล้วก็ยังมีทีมอื่นๆอีกสัก1ทีม2ทีมแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของชื่อชั้นใหญ่ๆก็คือจะมีมิเกลแล้วก็ มีปารีสแล้วก็มีมาดริดดังนั้นมาดูจากภาพรวมของกระแสข่าวทั้งหมดนี้ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวที่สามารถเชื่อถือได้ นะครับแต่ณเวลานี้มิเกล อาร์เตต้ายังคงโฟกัสกับการที่จะพาอาร์เซนอลลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษไปก่อนแล้วก็เขาก็ยังคงรักอาร์เซนอลแบบเต็มหัวใจเหมือนกับที่เขาให้สัมภาษณ์ มาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับทีนี้ก็เลยหยิบเอาบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้ากับการที่เราเสมอกันกับทีมเวสต์แฮม 2-2 นะครับมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นอะไรกันบ้างจริงๆตอนแรกเนี่ยบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับกับเวสต์แฮมเนี่ยโอ้โหมีบทสัมภาษณ์ออกมาถึง3ส่วนด้วยกันแต่ว่ามันยาวไปเลยไม่ได้พูดถึง มันก็ผ่านไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นต้องมาโฟกัสกับหลังเกมว่าจะเกิดอะไรขึ้นพูดถึงเรื่องของเกมเกมนี้เขาก็บอกว่าจริงๆเริ่มต้นได้ดีครองเกมได้ดีครอบครองพื้นที่สนามได้มีกว่าแล้วก็หลังจากได้2ประตูไปเนี่ยเราก็สร้างความผิดพลาดครั้งใหญ่นะครับซึ่งก็เราเสียดายที่เราไม่ได้ประตูที่3แล้วหลังจากนั้นครับมันก็ดูค่อนข้างง่ายกับการที่เราจะแค่ครองบอลครองเกมรักษาผลการแข่งขันซึ่งพอเราเนี่ย เขาเรียกว่าเล่นไม่ได้เต็มสูบเหมือนเดิมเนี่ยมันเลยคือการให้ความหวังกับทีมคู่แข่งพวกเขาก็คว้ามันไว้ได้แล้วก็เริ่มเล่นบอลยาวแบบที่ถนัดมีการทุ่มไกลได้ลูกเตะมุมเราก็เลยมีปัญหากับการที่เจอลูกแบบนั้นนะครับหากคุณป้องกันในกรอบเขตโทษของคุณไม่ดีคุณก็เสียประตูแล้วก็เราก็เสียไปจริงๆเราควรจะได้ประตูออกนำ 3-1 ซึ่งเกมก็อาจจะจบเลยนะครับแต่ว่าพอเราทำไม่ได้ เราก็เสียประตูหลังจากนั้นนี่คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลครับเราสร้างความผิดหวังผิดพลาดครั้งใหญ่เราไม่เข้าใจว่า เกมนั้นต้องการอะไรจากตอนนั้นเหมือนอารมณ์ประมาณว่านักเตะเองก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าคำว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเขากลับไม่ได้เด็ดขาดมากพอที่จะปิดเกมให้มันจบไปเลย เพราะคิดว่าการเสียการเสียการขึ้นนำ2ประตูเป็นเพราะว่าเรื่องอะไรบอกว่า เวลาคุณอยู่นอกสนามครับ มันง่ายที่คุณจะพูดอยู่แล้วครับแต่ว่าเวลาคุณอยู่ในสนามมันจะตรงกันข้ามทั้งหมดเราต้องเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นกันด้วยดีพูดดีเลยเราต้องคิดถึงวิธีการที่จะ ปิดพวกเขาให้ได้แล้วก็ทำลายคู่แข่งเมื่อทีมกำลังทำอยู่แล้วก็คุณต้องทำให้มันได้แต่เมื่อคุณทำไม่ได้นี่คือ premierleague ครับสถานการณ์ต่างๆเรื่องของกระแสเกมมันสามารถเปลี่ยนขึ้นมาได้นะครับดังนั้นคุณจะเห็นแล้วว่านั่นคือเหตุว่าทำไมเราถึงไม่ชนะในเกมเกมนี้ผมชอบคำตอบของมิเกลนะเขาบอกว่าเมื่อคุณอยู่สนามนอกสนามคุณจะมองเห็นง่ายกว่าแต่คุณไม่รู้ว่าในสนามมันเป็นยังไงกันบ้าง นะครับมันมีบรรยากาศต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้วกังวลไหมกับ2เกมหลังสุดที่รูปแบบมันคล้ายๆกันเขาบอกว่ารูปแบบในแง่ของผลแข่งขันมีความแตกต่างกันครับในแง่ของสถิติเกิดขึ้นมันแตกต่างกันมากๆคุณต้องยอมรับผลการแข่งขันสุดท้ายเนี่ยเราต้องการก็คือเราไม่มีความมั่นใจหลังจากที่มีโอกาสจะปิดเกมแล้วก็ไม่ทำมันนั่นคือก้าวถัดไปเมื่อคุณอยู่ตรงนั้นคุณต้องทำมันให้ได้ครับแล้วคุณต้องเล่นด้วยความมั่นใจตั้งใจแล้วก็ต้องทำให้ได้ก็แค่นั้นเอง ในเรื่องของจิตใจนั้นเรายังคงช็อกจากเกมที่เจอกันกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าเขาบอกว่า มันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่ผ่านความคิดของทุกคนอาจจะแตกต่างกันครับตอนพักครึ่งน่ะทุกคนต่างรู้ถึงสิ่งที่เราต้องการจะทำ เราพยายามจะทำในสิ่งที่มันดีกว่านี้ต้องยกเครดิตให้กับเวสต์แฮมด้วยพวกเขาเริ่มต้นเกมได้ในแบบของเขาหากพวกเขามีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้มันอาจจะเกิดเป็นเรื่องที่ยากนะครับซึ่งคุณต้องให้เครดิตคุณต้องยอมรับกับพวกเขาอีกด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเกมผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างและเราเองจำเป็นต้องนิ่งจนจบเกมพูดถึงการที่เราเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนแนวคิดของผู้เล่นหลายคนได้อารมณ์ประมาณว่า mindset ของนักเตะในเกมนี้เนี่ยแบบว่าไม่ได้เต็มที่เหมือนเดิมเขาบอกว่า จริงๆเราอยู่ตรงนี้เพื่อชนะครับเมื่อคุณสามารถเล่นในจุดตรงนั้นแล้วคุณก็ชนะได้แต่คุณ drop ไปอย่างรวดเร็วนะครับเกมมันก็จะไปสู่คู่แข่งนั่นเองดังนั้นเราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อหาทางออกให้กับเรา แล้วเรื่องของการลุ้นแชมป์ลีกเขาบอกว่าการลุ้นแชมป์ลีกผมไม่มีไอเดียอะไรเลยครับเช่นเดียวกันกับผมไม่มีไอเดียเมื่อ7สัปดาห์ก่อนหรือว่า12สัปดาห์ก่อนหรือว่าสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงอีก3สัปดาห์ สำคัญคือการเดินหน้าต่อไปและฝึกซ้อมให้ดีจริงๆวันนี้วันศุกร์นี้เนี่ยเราจะทำ30 35นาทีแรกนะครับเหมือนกับทีมที่กำลังต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในลีกหรือว่ากับการเจอลิเวอร์พูลแต่ว่าเราต้องทำให้มันนานกว่านั้นและเราต้องปิดเกมให้เร็วอารมณ์ประมาณว่าเราต้องเริ่มต้นเกมได้ดีแล้วก็ถ้าปิดเกมให้มันจบได้เลยก็จบไปเลยไม่ต้องมีความหวังเหมือนกับเกมที่ผ่านมาดูหลายคนมีความล้าไหมเขาบอกว่าในแง่ของความล้าไม่ใช่ครับเนื่องจากว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในครึ่งแรกกับลิเวอร์พูลมันมีความคล้ายคลึงกันวันนี้เราใส่พลังงานลงไป ในครึ่งหลังสูงกว่าครึ่งแรกครับเราช้าทุกอย่างเลยครับแต่ผมไม่คิดว่ามันมีความล้าหรือว่าดูจากวิธีการต่างๆมันจะล้าลง แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องใส่ความคิดที่ดีของเราลงไปมากกว่านี้ ทำไมเราไม่สามารถกลับมาได้หลังจากที่เราพลาดจุดโทษก็บอกว่าเนื่องจากพอเราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์กับเวสต์แฮมแล้วก็เราเสียประตูนอกบ้าน เมื่อคุณ มันจึงยากเรื่องของฟุตบอลแล้วก็เราเองจำเป็นต้องตำหนิตัวเองว่าเราป้องกันกันไม่ดี ความกดดันของฤดูกาลมีส่วนไหมเขาบอกว่าผมจะบอกว่าใช่ครับหากเห็นทีมกำลังเล่นแบบนั้นหมายถึงว่า หลังจากทีมนำไป 2-0 ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแต่ว่าเมื่อคุณเห็นวิธีความไหลลื่นของเกมมันไม่ใช่ความกดดันตอน 2-0 ครับมันไม่ใช่ความกดดันมันคือเราเข้าใจสิ่งที่เกมกำลังทำอย่างถูกต้อง แล้วซาก้าจะกลับมาได้ไหมเขาบอกว่าแบบเดียวกับการที่คุณจะต้องตอบสนองหลังจากที่คุณนำ 3-0 แล้วคุณชนะครับหากคุณชนะกับช่องว่างที่ห่างกว่านี้ เราจะไม่พูดมันครับดังนั้นหากคุณจะต้องพูดอีกคุณต้องเตรียมพร้อมรับผิดชอบกับการยิงจุดโทษอยู่แล้วคุณจะต้องรู้ว่ามันมีโอกาสที่จะพลาดครับมันคือ 100% ในบางช่วงเวลาที่คุณจะพลาดจุดโทษและคุณต้องตอบสนองได้ดีกว่าขึ้นหากคุณไม่สามารถจะทำได้ คุณก็ไม่สามารถจะเป็นตัวเลือกในการยิงจุดโทษได้อีกบูกาโยเคยผ่านมาแล้ว แล้วเขาจะผ่านให้ได้กับครั้งนี้ แล้วการที่ซาก้า ยิงจุดโทษเขาบอกว่าหากจะเลือกผู้เล่นสักคนหนึ่งที่จะยิงจุดโทษครับ มันจะเป็นซาก้า มันคือช่วงสำคัญหากเราพลาดมันนี่คือฟุตบอลครับแล้วจุดโทษของเวสต์แฮมมันมีความผิดพลาดไหมเขาบอกว่า ผมไม่ได้เห็นภาพนะแต่มันสายเกินไปผมไม่ต้องการที่จะใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้างสำหรับเกมเกมนี้ดูจากมิเกลใต้สัมภาษณ์มีอารมณ์พอสมควรเช่นกันกับดูจากที่เขาออกมาแบบ อะไรเงี้ยคือมีอารมณ์ในเกมเกมนี้แหละว่าแบบไม่น่าผิดพลาดกันแบบนี้แล้วก็ตำหนิลูกทีมชัดเจนว่า พวกคุณไปผ่อนเกมกันเองนะครับไม่ควรจะผ่อนเกมในเมื่อเดินหน้าครองเกมบุกฆ่าได้ก็ฆ่า จะบอกว่ากดดันก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าหากว่าคุณกดดันจริงๆคุณแม่งไม่นำออก 2-0 หรอก มันไม่ใช่เรื่องของความกดดันมันเป็นเรื่องของ mindset ความคิดของนักเตะเองที่แบบจู่ๆก็ ล้าจู่ๆก็อ่อนไปเอง นะครับจุดนี้มันแสดงให้เห็นถึงเรื่องของความชัดเจนกับเรื่องของประสบการณ์นักเตะว่ามันมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก นะฮะทีนี้ไหนๆก็มาทางนี้แล้วครับก็เลยไปหยิบถึงบทสัมภาษณ์ที่พูดถึง คนอื่นๆนะครับชาก้าพูดถึงความผิดพลาดของซาก้าว่าจุดโทษนั้นเป็นยังไงเขาก็บอกว่า ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ โอเค ซาก้าออกมาขอโทษครับก็คือโพสต์ใน IG บอกว่าไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงผมจะยอมรับผิดชอบผมจะยอมรับ ความผิดชอบของผมเสมอ ขอโทษแฟนบอลขอโทษ gunners ผมจะทำทุกสิ่งที่สามารถทำได้ให้มันถูกต้อง นะครับซึ่งแน่นอนครับกรานิต ชาก้าให้สัมภาษณ์ว่า ซาก้าคือนักเตะอายุ 21 ปีแต่มีความแข็งแกร่งจิตใจมากๆเราไม่กังวลอะไรเลยนี่คือหนึ่งในประสบการณ์ของเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเคยเจอเขาเคยผ่านมาในศึกฟุตบอลยูโรที่เวมบลีมาแล้วนี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์สำหรับอนาคตของเขาเขาจะแก้ตัวแล้วแสดงให้เห็นการตอบสนองที่ดีในเกมวันศุกร์นี้มันคือการพลาดจุดโทษซึ่งมันเกิดขึ้นได้แต่ไม่ใช่แค่เขาครับ ผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ก็ทำมาแล้วเหมือนกันนี่คือส่วนหนึ่งของเกมเป็นส่วนหนึ่งในอาชีพมันไม่ใช่ครั้งแรกและก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายผมว่านี่คือครั้งแรกตั้งแต่เขาอยู่ในทีมชุดใหญ่หากวันศุกร์นี้มีจุดโทษเนี่ยผมจะเชียร์ให้เขายิงมันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองส่วนตัวของ โอเดกาก็บอกว่ามันเกิดขึ้นได้ครับ เขายอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลนี้เขาทำประตูจากจุดโทษมากมายเขาเด็ดขาดกับการสังหารประตูแต่วันนี้มันแค่ไม่ใช่วันของเขาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วชาก้าก็ออกมาบอกเพิ่มเติมว่า ตอนนี้สำคัญสุดคือเราจะต้องอยู่ด้วยกันครับ เนื่องจากยังมีอีก7เกมต่อไปให้เราเล่นบางสิ่งมันอาจจะเป็นไปได้ไม่ด้วยดีได้แบบไม่ดีก็จริงแต่มันง่ายเกินกว่าที่คุณจะชี้นิ้วไปที่ใครบางคนแล้วว่านี่คือคนที่ทำให้ทีมแย่ หากใครบางคนคิดว่าเราจะผ่าน8เกมสุดท้ายไปได้โดยที่ไม่มีการทำแต้มใดๆหล่นหายหรือว่าไล่ถล่มทีมอื่นๆ คุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องครับ เราจะไปเกมกับเซาแธมป์ตัน ที่บ้านเป็นนัดแรกแล้วก็เราจะไปที่เอติฮัดกับเป้าหมายเดิมที่เราเคยมี ทุกคนออกมาให้กำลังใจแล้วก็ปกป้องบูคาโยซาก้ากันหมดเลยนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็ชัดเจนที่สุดคือพอซาก้ายิงจุดโทษพลาดคุณจะเห็นโอเดการ์ดวิ่งไปหาแล้วก็ตบน้องให้กำลังใจน้อง จุดนี้คือจุดสำคัญว่า เรายังคงโอบกอดซึ่งกันและกันไม่ว่าเราจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นไหนก็ตาม นะครับแล้วก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับว่าโอกาสในการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลยังคงมีเช่นกันแต่อาร์เซนอลจำเป็นต้องนิ่งขึ้นมากกว่านี้นะครับที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าประหลาดใจก็คือเป็นตัวของ แกรี่เนวิลบอกว่าเฮ้ยอาร์เซนอลคุณจะมีโอกาสคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษเว้ย คุณต้องทำอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้สิ เพราะเพียงแค่ว่าถ้าคุณชนะเกมต่างๆแล้วคุณก็บุกไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วคุณก็ชนะแมนซิตี้ได้ อันนั้นก็จบโอ้โหแกรี่เนวิลรอบนี้ผมได้ฟังแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เหรอ นี่คือแกรี่เนวิลคนที่แช่งอาร์เซนอลมาตลอดทั้งฤดูกาลเหรอ นะครับ คือต้องบอกว่ากับการที่อาร์เซนอลเนี่ยกับการที่ต้องไปเจอกันกับทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้มันก็ยังมีโอกาสมันก็ไม่ใช่แย่อะไร อาร์เซนอลแค่จำเป็นไปแล้วก็ เอาชนะให้ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับอาร์เซนอลกับการที่จะคว้าแชมป์ลีกกับการชนะแชมป์ลีกแต่พวกเขาต้องจับตาดูให้ดีนะครับพวกเขายังคงสามารถทำได้ลองคิดดูสิ ในสัปดาห์ต่อไปหรือว่าในช่วงต่อไปเนี่ย พวกเขาแค่จำเป็นต้องเก็บ clean sheet ให้ได้นี่คือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วอย่าลืมว่าสำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าพวกเขาชนะแมนซิตี้ได้แล้วทุกอย่างก็ยังคงมีโอกาสทั้งหมดเลย ผมแถมให้อีกนิดนึงก็คือ ถ้าพวกเขาเสมอแมนซิตี้ได้ก็ยังคงมีโอกาสเหมือนกัน ที่อาร์เซนอลนั้นจะคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษ แต่มันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ความเหนื่อยหน่อยเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความ หลายสิ่งหลายอย่างร่างกายและฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามี character ของการจะเป็นแชมป์ พลิกมาชนะได้ยิงในช่วงท้ายเกมไม่ยอมแพ้ฮึดตลอด แต่อันดับแรกพวกคุณจำเป็นต้องชนะกับเกมสำคัญให้ได้ก่อน ถ้าคุณไปดู การ์ตูนแบบพวกมังงะพวกการ์ตูนในมังงะแบบทั้งหลายหรือว่าใครที่แบบว่าต้องพระเอกอ่ะ คุณจะเป็นพระเอกได้อ่ะมันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วคุณเทพเลยครับ คุณจะเป็นพระเอกคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อที่จะเป็นพระเอกเพื่อจะ เป็นฮีโร่ของตรงนั้นคือจะเป็นตัวเด่นที่สุดของตรงนั้น อาร์เซนอลกำลังอยู่ในจุดนั้นครับนี่คือนักเตะที่ถ้าคุณลองนึกแบบ เอาแม้แต่ซูบาสะแล้วกันผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูแบบซูบาสะหรือจะเป็นอื่นๆนะครับผมที่เป็นเรื่องของการ์ตูนคุณจะเห็นว่ากว่าที่ ตัวเด่นจะพาทีมให้ประสบความสำเร็จไปคว้าแชมป์อะไรต่างๆได้เพราะมันผ่านความผิดหวังมากมายแล้วอาร์เซนอลชุดนี้กำลังมีความรู้สึกประมาณแบบนั้น ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรามั่นใจกับการจะคว้าแชมป์ผมต้องการพูดให้คุณรู้สึกว่า มันยังมีความหวัง อย่ายอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้ สู้สุดใจถึงแม้ว่าเราจะบุกไปแล้วก็แพ้ให้กับแมนซิตี้ผมก็จะบอกให้คุณว่าสู้อย่างเต็มที่ครับ เชียร์ทีมอย่างเต็มที่เพราะว่าฤดูกาลนี้มันสุดยอดสำหรับทีมเราแล้ว ถามว่าสำหรับผมเองผมผิดหวังไหม ผมผิดหวังเหมือนกับที่ ริโอฟรินานให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าในฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยจบได้เพียงแค่การเป็นรองแชมป์ แล้วก็แมนยูนั้นได้ในอันดับ3หรือว่าเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วพวกเขาได้แชมป์มา1ถ้วย พวกเขาจะดูดีกว่าอาร์เซนอลครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองหรือเพียงแค่รายการเดียวให้เล่น แล้วก็พลาด อันนี้ผมก็เห็นด้วย อันนี้พูดแบบตรงๆตรงๆพูดแบบ aggressive เลยนะผมเห็นด้วยเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าผมคาดหวังกับทีมนี้กับการจะคว้าแชมป์ลีก มากทีเดียวแต่ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ได้โทษนักเตะแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าเสียดายที่เราควรจะทำได้ดีมากกว่านี้เพราะองค์ประกอบโดยรวมของทีมมันดีกว่า แต่ก็เข้าใจอย่างหนึ่งว่าอ๋อสิ่งที่พี่วาวแม่งเคยพูดกับผมอะ พี่วาวบอกว่าแต่ว่าคุณยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ต้องลุ้นแชมป์แบบมีแต้มห่างกัน2แต้ม3แต้ม4แต้มนั้นยังไม่ได้เจอนะ แล้วผมก็ตอบแบบห้าวๆเลยว่าเอาพี่ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทีมผมก็ต้องแม่งแบบทำแต้มให้มันห่างๆเลยสิพี่แล้วพี่วาวก็หัวเราะ วันนั้นนี่ผมไม่ได้ตอบเพราะว่าผมยังไม่ได้คิด แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นยังไงวันนี้ผมเจอสถานการณ์ตรงนั้นแล้ว แล้วผมต้องยอมรับว่าเรื่องของประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับริสเนลสันครับอาร์เซนอลเองก็ยังคงต้องการที่จะต่อสัญญานักเตะคนนี้อยู่เช่นกันเช่นเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าตอนนี้มีหลายทีมให้ความสนใจนักเตะต้องการจะอยู่กันกับอาร์เซนอลนะครับคุณแซมมี่บ็อกเบลรายงานนะครับว่ามีทั้งวิลล่ามีทั้งฟูลแลมมีทั้งเวสต์แฮมแล้วก็ไบรตันกำลังแสดงความสนใจอยากได้ริสเนลสันมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวอยู่และยังมีทีมอื่นๆในยุโรปรวมไปถึงกับเอซีมิลานที่ยังคงอยากได้ครับ อาร์เซนอลก็ต้องการจะยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะในการอยู่กับทีมพิสูจน์ตัวเองต่อไปนะแต่ว่าสัญญานั้นอาจจะไม่ใช่สัญญายาวนัก อาจจะเป็นสัญญาแค่2ปีถึง3ปี 2 ปีออปชั่นบวกกับอีก1ปี ซึ่งอาจจะทำให้นักเตะต้องคิดหนักแล้วว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้หมายความว่าผมก็ยังคงต้องรอการพิสูจน์ตัวเองใช่ไหมยังไม่ได้เป็นนักเตะที่จะลงสนามให้กับทีมได้ตลอดเวลาหรือเปล่าซึ่งจุดนี้จะเป็นส่งผลกระทบต่ออนาคตของเขาเพราะว่าปัจจุบันคืออายุ 24 ไปแล้ว 24 ปีมันควรเป็นนักเตะที่ลงสนามบ่อยๆยึดตำแหน่งตัวจริงสลับตำแหน่งตัวจริงสำรองต่อไปได้แต่ไม่ใช่ว่าตอนนี้เนลสันคือนั่งข้างสนามแบบ เงียบๆเลย นะครับทีนี้มาดูดีลนี้ครับไม่ใช่ดีลนี้สิในเรื่องของวิลเลียมซาลิบาโอ้โหสถานการณ์ของซาลิบาตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บอกไว้เลยนะเพราะว่าผมเช็คจากหลายๆสื่อแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่า ซาลิบาทรงของซาลิบาคือกำลังจะกลับลงมาสนามซ้อมให้กับอาร์เซนอลครับแต่มันคือการลงกลับสนามซ้อมแบบที่ไม่รู้ว่าจะลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้เมื่อไหร่แล้วอย่างแย่สุดอย่างเร็วสุดที่พอจะมีข่าวแจ้งออกมาคือซาลิบานั้น ไม่ทันเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แน่นอน นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นเกมหลังจากนั้นแล้วก็แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ประเด็นตรงนี้เนี่ยผมเอาตรงๆนะถ้าซาลิบาลงเล่นเจอกันกับแมนซิตี้เนี่ยผมคิดว่าผมเป็นห่วงมากกว่า ผมอยากให้ร็อบโฮลดิ้งอ่ะประกบตายเลย ฮาแลนด์ไปเลยอ่ะ เหมือนที่เคยทำในครั้งแรกอ่ะอยากให้ประกบแบบนั้นเลยเพราะว่าไปกลับดูใน เกมหลายๆเกมของฮาแลนด์ที่เล่นไม่ออกก็คือต้องมีตัวที่เล่นแบบ aggressive ต้องเล่นที่แบบดุดันต้องเป็นตัว stopper ที่ ตามประกบอัดหนักๆแน่นๆแบบให้ไม่ให้เขาหลุด นะครับทีมอื่นก็เลยเก็บคะแนนได้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ทำให้ฮาแลนด์นั้นเล่นไม่ออก แต่มันก็ทำให้อาร์เซนอลเสียนักเตะในตำแหน่งของกองหลังไป1ตำแหน่งซึ่งจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามิเกล อาร์เตต้าจะเลือกวิธีการเล่นแบบไหนนะครับซึ่งก็เดาใจมิเกล อาร์เตต้ายากเช่นกันว่าจะตั้งรับหรือว่าโต้กลับหรือว่าจะพยายามครองเกมใส่เหมือนเดิมเพราะว่าองค์ประกอบของอาร์เซนอลตอนนี้มันไม่ได้สมบูรณ์แบบตอนแรกโอเคครับซินเซนโกอาจจะกลับมาได้ก็จริงกับเกมแมนเซาแธมป์ตันแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บอะไรเพิ่มเติมอันนี้หรือเปล่าอันนี้ที่ผมเป็นห่วง ก็คงต้องดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าอย่างน้อยเนี่ยปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเอาร็อบโฮลดิ้งลงไปตามประกบฮาแลนด์เหมือนเดิมเนี่ยเราอาจจะมีการขยับเหมือนกับที่แมนซิตี้เล่นโดยการใช้เซนเตอร์3ตัว เซนเตอร์3ตัวมากันเยสร็อบโฮลดิ้งแล้วก็เบนจามินไวท์ ซินนี่อาจจะขยับขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กันกับโทมัสปาเตในแง่วิธีของการเล่นเกมเยือนนะเกมบุกนะไม่ใช่เป็นเรื่องของเกมรับอย่างเดียวเป็น pattern แมนซิตี้เคยเล่นออกมาชัดๆแบบหลังๆเลย จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราอาจจะมีการ cover แดนกลางแดนแนวรับที่มันมากขึ้นแต่ว่าเกมริมเส้นก็ต้องช่วยกันอย่างหนักเลยฮะทั้งมาร์ตี้ทั้งซาก้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามิเกลต้าจะเลือกยังไงแต่ว่าณปัจจุบันนี้กับเรื่องของข่าวซาลิบา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ข่าวหนึ่งที่ออกมาดีก็คือเป็นเรื่องของนี่เลยนะครับอาร์เซนอลเองก็คงเป็นทีมเต็งในการที่จะคว้าตัวดีแคนไรซ์แล้วก็ข่าวก็เล่นกันหนักมากช่วงนี้เล่นกันแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าจะประเจิดประเจ้ออะไรมากมายขนาดนั้นหรือเปล่าแต่เรื่องของดีแคนไรซ์ เห็นชัดแล้วนะว่าทำไมอาร์เซนอลถึงอยากได้ วิธีการวิ่งไล่ press การคุมแดนกลางของเขาเนี่ยโอ้โหดีมาก มากซะจนแบบปาเต้ก็โดนรุมกินโต๊ะแบบแทบที่จะไม่ไหวเลยซึ่งณปัจจุบันนี้เรื่องของ นักเตะอย่าง อะไรนะ ดีแคนไรซ์เนี่ยก็เป็นการที่พูดหนาหูเพิ่มขึ้นทุกขณะ ขณะเดียวกันแล้วนะครับก็มีข่าวออกมาอีกเช่นกันนะครับว่าเฮ้ยในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย นิวคาสเซิลก็อยากได้ดีแคนไรซ์อยู่ด้วย แต่ นี่บอกว่าดีแคนไรซ์ต้องการเล่นในลอนดอนต้องการเล่นในศึก UCL แล้วก็เป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลนักเตะเองก็มีใจกับการที่จะเล่นให้กับอาร์เซนอลดังนั้นในภาพรวมตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองก็ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของทีมที่อยากจะได้อยู่แล้วแล้วก็เขาต้องการที่จะมาอยู่กับทีมอีกด้วย นะครับดังนั้นในเวลานี้ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ว่าเจมี่คาราเกอร์ครับก็ออกมาพูดในเชิงประมาณว่า ความสนใจของอาร์เซนอลเนี่ย มันเป็นความจริงนะครับมันดูจะจริงจังมากขึ้นนะครับมากกว่าที่จะเป็นข่าวลือแล้วในเวลานี้หลังจากที่เขาก็มีข่าวแบบอยากไม่ใช่อยากคือมีอาร์เซนอลสนใจอย่างหนักเลยนะครับโดยเขาก็บอกว่ามันก็พอจะมีเนื้อความมีความเป็นไปได้อยู่เช่นกัน เพราะว่าแน่นอนนะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการที่เขาเล่นได้ยังไงบ้างโอ้โห จุดนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าเขามากับทีมจริงๆมันจะเป็นอะไรที่ perfect เป็นจิ๊กซอว์สำคัญกับแดนกลางของทีมหลายคนพูดถึงอาร์เซนอลเองก็มีนักเตะมีประสบการณ์อย่างชาก้าปาเต้แต่ทำไมถึงทำอะไรไม่ได้คือประสบการณ์มีครับแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกตำแหน่ง นะครับมันไม่ได้มีทุกตำแหน่งเรื่องของกองหลังอะแนวเอาจริงๆอะหลังของเรามีเพียงแค่เซนเตอร์3ตัวเองไม่ได้มีตัวแบบตัวฟูลแบ็กอีกคนหนึ่งฝั่งซ้ายเพราะว่าซินเซนโกเองก็เล่นเป็นมิดฟิลด์มาก่อน นะครับเป็นมิดฟิลด์ที่ลงเล่นเป็นฟูลแบ็กแค่นั้นเอง แล้วก็รวมไปถึงกับเรื่องของเกมที่ผ่านมาเหมือนที่บอกครับพอซินเซนโกไม่อยู่ครับมันทำให้ปาเต้รับบทบาทหนักเพราะว่าซินเซนโกเป็นคนที่ ช่วยคอยบิวเกมขึ้นมานะครับพอขึ้นไปคุมแดนกลางก็คือเป็นคนที่ ลดภาระงานของปาเต้ปาเต้ก็จะหนักไปที่เรื่องของเกมรับแล้วก็ใช้เกมการ transition แต่ว่าต้อง control บอลต้องควบคุมเกมกับเรื่องของเกมรุกต่อไปข้างบนจะเป็นตัวของซินเซนโก แต่พอทีนี้ลงไปมิติแดนกลางของอาร์เซนอล อ่อนยวบขึ้นมาทันทีเลย นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในจุดนี้ มีความกังวลถึงซาก้าว่าซาก้าจะ แย่หรือเปล่านะฮะแต่ว่าในภาพรวมเขาก็เชื่อว่าซาก้าไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าก็เคยผ่านจุดที่ ในเกมยูโรมาแล้วแล้วก็พอหลังจากกลับมาจากยูโรกราฟของซาก้ามันพุ่งขึ้นมากพุ่งดีขึ้นเรื่อยๆครับยิ่งหลังจากฟุตบอลโลกยิ่งกลับมาเป็นอีกคนละคน ตอนนี้ซาก้าเองโดนประกบค่อนข้างเยอะโดน รุมกินโต๊ะค่อนข้างมากแล้วการขึ้นไป cover ของเบนไวท์ทำได้ไม่เท่าเดิมเนื่องจากว่า ไวท์เองก็ต้องพะวงกับด้านหลังเลยทำให้การเล่นของซาก้ามันก็เลยแบบดูไม่ค่อยประติดประต่อมากนักซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่มิเกลต้าจำเป็นต้องแก้ไขในอันต่อๆไปนะครับไปดู ข่าวอื่นๆสำหรับวันนี้ที่หยิบมาเพิ่มเติมนั้นมีอะไรกันบ้าง premierleague อังกฤษประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ตัดสินที่จะตัดสินในเกมที่ซิตี้เจอกันกับอาร์เซนอลก็คือเป็นไมเคิลโอลิเวอร์แล้วก็มีเดวิดคุดนะครับเป็นห้อง VAR ไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยมีภาพปรากฏออกมาว่าเขานั้นใส่เสื้อของนิวคาสเซิลซึ่งก็มองกันว่าน่าจะเชียร์นิวคาสเซิลนั่นแหละนะครับก็อันนี้ก็คงจะสบายใจไปได้ผมเห็นฟุตบอลลอนดอนเนี่ยออกมาทำคอนเทนต์ในเชิงประมาณว่า อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังคงมีโอกาสกับการจะคว้าแชมป์ลีกอยู่นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เองก็ต้องมีจังหวะที่มันผิดพลาดเช่นกันซึ่งอันนี้ก็ไม่ขอออกความเห็นแล้วกันเพราะว่าเราก็คุยกันไปเรียบร้อยแล้วซินนี่จะกลับมาช่วยอาร์เซนอลในเกมที่ต้องเจอกันกับซันแธมป์ตันอันนี้เราคุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ลอนดอนก็ยังทำคอนเทนต์ออกมาว่าเป๊ปเนี่ยจะต้องเจอปัญหาใน premierleague อังกฤษกับการลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลนะครับในสัปดาห์ต่อไปนะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลเองจะเพิ่งจะ เสียคะแนน นะครับทำแต้มหล่นออกมานะครับเขาบอกว่าประเด็นสำคัญคือว่าในสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าซิตี้เนี่ยจะต้องเตะในบอล FA ครับ มันจะทำให้อาร์เซนอลถ้าหากว่าชนะซันตันอาร์เซนอลจะมีคะแนนจาก4นำไปเป็น7นะครับแต่ก็จะแข่งมากกว่าซิตี้อยู่2นัดด้วยกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ดูแล้วอาจจะเป็นโมเมนตัมสำคัญที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเหมือน นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันกับจุดนี้กับประเด็นตรงนี้กันด้วย นะฮะมีข่าวอื่นๆอีกเนาะมีข่าวเรื่องของอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์ข่าวอื่นๆก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไมเคิลโอเว่นก็ไม่น่าเชื่อว่าแอรอนแรมสเดลเนี่ยจะกลับกลายมาเป็นผู้รักษาประตูอันดับต้นๆแล้วก็ช่วยอาร์เซนอลได้มากขนาดนี้ แล้วก็เขาไม่น่าเชื่อว่า เขาจะพัฒนาตัวเองขึ้นมากลายเป็นตัวท็อปของ premierleague อังกฤษได้ในตอนนี้ด้วย เอียนไรท์นะครับเอียนไรท์ก็ให้สัมภาษณ์ ว่าถ้าอาร์เซนอลเนี่ยจบในอันดับ2ครับนี่คือทีมที่อายุน้อยที่สุดใน premierleague เลยนะ พวกเขาก็สู้อย่างเต็มที่นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องสู้กับซิตี้ที่เหมือนกับเป็น monster เป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดเลย สัตว์ประหลาดที่ ทำให้ ลีกนี้ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ลิเวอร์พูลได้รับเครดิตอย่างมากครับกับการที่ คว่ำแมนซิตี้จนคว้าแชมป์แซงแมนซิตี้มาได้เรียบร้อยแล้วในฤดูกาลก่อนๆขณะเดียวกันเนี่ยกับอาร์เซนอลของเราเนี่ยเรายังเป็นทีมคนหนุ่มนะครับแต่เราเองแสดงให้เห็นแมนซิตี้แล้วนะครับว่าเราเองก็ทำอะไรได้เช่นกันนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่ามาตรฐานที่เราเคยทำพวกเรารู้เลยว่าปัญหามันคืออะไรตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดสนใจที่น่าสนใจของนักเตะที่จะพูดเช่นกันแต่ขณะเดียวกัน เราก็ผมคิดว่าเราทุกคนต้องการที่จะเดินหน้าแล้วก็ต่อไปเจอกันกับแมนซิตี้นั่นเอง นะครับ มีเรื่องของ วิกตอร์โรเก้ซึ่งโรมาโน่ก็บอกว่า ยังไม่มีการพูดคุยระดับสูงครับแต่นักเตะคนนี้ได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาอยู่อีกด้วย นะครับ มีอะไรอีก พูดถึงซาก้าครับเอียนไรท์พูดถึงซาก้านะครับว่า เขายังคงเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมของเราอยู่เสมอนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นเราต้อง support เขาแล้วก็เราเองก็อาจจะมีการคาดหวัง ด้วยนะครับแล้วก็เรามีความคาดหวังเกิดขึ้นทุกๆคนแต่ว่าผมต้องการให้เราทุกคนนะครับผม support เขานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เชื่อว่าเขาจะกลับมานะครับกับตัวของซาก้ากับไรอันกราเวนเบิร์ชก็บอกว่าเขาไม่มีความสุขกับที่ไบเยิร์นฮะต้องการลงสนามให้มากกว่านี้แล้วก็ต้องดูว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นแผนในการแผนการทีมของโทมัสทูเคิลหรือเปล่าแต่โอกาสยังคงเปิดกว้างครับไบเยิร์นมองว่าเขาเป็นนักเตะระดับท็อปนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเก็บนักเตะคนนี้ต่อไปแต่ถ้าหากว่า premierleague สนใจก็มีโอกาสจะปล่อยมาอยู่ไม่น้อยนะฮะ โอเค ว้าว โอเคมันมีข่าวเข้ามาค่อนข้างอีกเยอะเพราะว่าพออาร์เซนอลเสมอแล้วก็สะดุดเนี่ยมันเลยทำให้เกี่ยวกับเรื่องของการลุ้นแชมป์สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเข้มข้นเพิ่มขึ้นเดี๋ยวค่อยหยิบมาสรุปในวันต่อไปแล้วกันว่าเขาคุยกันประเด็นไหนเพิ่มเติมอีกด้วยครับนี่ก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตในสรุปข่าวรอบดึกของวันนี้วันที่18เดือนเมษายนครับเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ